บนโซเชียลแชร์สินค้าหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลเหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานช่วยคนต้องการคุมน้ำหนักรวมทั้งคนอยากผอม หืมชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับประธานหลักสูตรโภชนาการและการกำหนดอาหารสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลนี่มีจริงเหรอครับ
หม้อหุงข้าวที่มีการโฆษณาว่าสามารถจะช่วยลดน้ำตาลได้นั้นยังไม่ได้มีการศึกษายืนยันในเรื่องนี้กลไกวิธีการหุงข้าวที่อาจจะมีความแตกต่างกันที่บอกว่าเอาน้ำเนี่ยออกไปก่อนก็อาจจะทำให้กระบวนการสุกของข้าวอาจจะมีความแตกต่างกันไปซึ่งยังไม่ได้มีข้อมูลทางการศึกษาในทางคลินิกจริงๆนะคะว่าการกินข้าวแบบนั้นเนี่ยจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตาลในเลือดที่ดีขึ้น
แล้วการหุงข้าวที่ลดน้ำตาลได้ล่ะครับมีจริงไหมครับ
การหุงข้าวเพื่อที่จะลดน้ำตาลในข้าวนั้นเป็นไปไม่ได้นะคะการหุงข้าวนั้นเพื่อต้องการทำให้ข้าวนั้นสุกร่างกายเราสามารถย่อยข้าวนั้นได้นั้นการหุงข้าวที่อาจจะไปทำให้ข้าวนั้นย่อยได้ช้าลงอาจจะเกิดขึ้นได้บ้างแต่ว่าปริมาณอาจจะไม่ได้มากพอที่จะช่วยในการลดน้ำตาลหลังจากที่เรารับประทานเข้าไปและการหุงข้าวโดยลดน้ำลงหรือทิ้งน้ำออกไปนั้นก็จะทำให้คุณค่าของสารอาหารอื่นๆที่มีอยู่ในน้ำข้าวนั้นหายไปด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของวิตามิน บี แล้วก็สารสำคัญอื่นๆที่อาจจะมีอยู่ในน้ำข้าวก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์อย่างเท่าที่ควร
อาจารย์อธิบายว่าวิธีการหุงข้าวส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดของคนกินได้
การหุงข้าวจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตาลในเลือดที่มีความแตกต่างกันได้ขึ้นอยู่กับวิธีการหุงที่มีการใช้น้ำมากหรือน้อยแล้วก็รวมทั้งนานหรือว่าไม่นานเช่นปริมาณข้าวที่เท่ากันในข้าวสารที่เท่ากันชนิดเดียวกันถ้าเราหุงเป็นข้าวสวยกับการเป็นข้าวต้มซึ่งใช้น้ำแล้วก็ใช้ความร้อนที่นานมากกว่านั้นในข้าวต้มก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยขึ้นได้เร็วกว่าข้าวสวยถ้าเราใช้เป็นข้าวกล้องแทนข้าวขาวตัวข้าวกล้องมีผลต่อการขึ้นของน้ำตาลที่ช้ากว่าข้าวขาวในปริมาณที่เท่ากันแล้วถ้าสมมติว่าเราลดปริมาณน้ำแค่พอเหมาะไม่ได้ทำให้มันแบบบานนิ่มจนเกินไปนั้นก็จะทำให้ข้าวนั้นสุกเป็นเม็ดที่สวยกว่า
โดยปัจจัยสำคัญคือความสุกของข้าว
ความสุกของข้าวที่มีความแตกต่างกันนั่นเองก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยย่อยได้ช้าและย่อยได้เร็วที่แตกต่างกันข้าวที่สุกมากๆใช้ปริมาณน้ำมากและความร้อนสูงนั้นก็อาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดนั้นขึ้นได้เร็วกว่าข้าวที่หุงแค่สุกพอดี
พันธุ์ข้าวก็มีส่วนด้วยเช่นกัน
ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นข้าวเหนียวซึ่งมีปริมาณของอะไมโลสต่ำจะเปลี่ยนแปลงเป็นน้ำตาลเนี่ยได้เร็วกว่าเมื่อเทียบกับข้าวเจ้าซึ่งมีปริมาณของอะไมโลสที่สูงกว่าในส่วนของข้าวเจ้าด้วยกันเองก็จะมีหลายสายพันธุ์อย่างเช่นข้าวหอมมะลิซึ่งมีปริมาณของอะไมโลสเนี่ยค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับข้าวเสาไห้ ซึ่งจะเห็นว่าเป็นข้าวที่ปกติเราหุงแล้วเนี่ยจะขึ้นหม้อจะเป็นเม็ดแข็งกว่า ซึ่งข้าวเสาไห้เองก็จะมีปริมาณของอะไมโลสในสัดส่วนที่สูงกว่า ในปริมาณข้าวที่กินเท่าๆกันข้าวเสาไห้เนี่ยจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยขึ้นสูงช้ากว่าเมื่อเทียบกับข้าวหอมมะลิ
แต่ที่สำคัญมากคือการกิน
ปริมาณข้าวที่เรารับประทานนั้นน่าจะเป็นปัจจัยหลักที่มีผลต่อการขึ้นของน้ำตาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราควรจะกินข้าวซึ่งเป็นอาหารที่ให้พลังงานเนี่ยเพียงพอแก่ความต้องการของพลังงานของร่างกายเรา ถ้าเราต้องการพลังงานมากเราก็สามารถจะกินได้มาก แต่ถ้าเราต้องการพลังงานน้อยก็อาจจะต้องกินลดน้อยลงเพื่อจะทำให้การควบคุมน้ำตาลและความอ้วนหรือน้ำหนักตัวได้ดีขึ้น
อาจารย์สรุป สี่ ปัจจัยในการกินข้าวเพื่อคุมน้ำตาลในเลือด
ปัจจัยของการที่เรากินข้าวและจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ดี อันแรกคงต้องดูเรื่องของปริมาณของข้าวเป็นหลัก ควรจะกินข้าวในปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายไม่มากเกินไป ในส่วนที่สองคือชนิดของข้าว ข้าวที่มีปริมาณของอะไมโลสสูงกว่า ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นช้ากว่า ข้าวที่มีปริมาณอะไมโลสต่ำ ปัจจัยถัดไปก็คือวิธีการหุงข้าว ข้าวที่หุงโดยที่ใช้ความร้อนสูง ใช้น้ำมาก ว่ากลายเป็นต้มเละกินเข้าไปแล้วย่อยได้เร็ว ก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นได้สูงกว่า และอีกหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญก็คือความแตกต่างของในแต่ละคน ซึ่งในแต่ละคนอาจจะมีความสามารถในการย่อยอาหารที่มีความแตกต่างกัน หรือว่าความสามารถของระดับฮอร์โมนในร่างกายที่จะดึงน้ำตาลไปใช้อาจจะมีความแตกต่างกัน ก็จะส่งผลต่อการขึ้นของน้ำตาลที่แตกต่างกันได้
สำหรับผู้ที่ไม่ป่วยเบาหวาน อาจารย์แนะนำว่า
ถ้าหากว่าเรายังมีสุขภาพที่ดีเนี่ยในแง่ของปริมาณที่เหมาะสมร่วมกับการออกกำลังกายน่าจะมีส่วนที่มีความสำคัญที่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดี
อาจารย์แนะนำการกินข้าวสำหรับคนเป็นเบาหวาน
แต่สำหรับท่านที่เป็นเบาหวานหรือมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดจากการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายเนี่ยได้ลดน้อยลง นอกจากควบคุมปริมาณของข้าวแล้ว การที่เราจะช่วยชะลอการขึ้นของน้ำตาล โดยการที่จะมีการบริโภคใยอาหารหรือพืชผักให้มากขึ้น ก็อาจจะมีส่วนสำคัญสำหรับวิธีการหุงข้าวนั้น ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ชนิดของข้าวที่มีปริมาณของอะไมโลสที่สูงขึ้น ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถที่จะเอามาแทนที่ข้าวที่มีปริมาณของอะไมโลสที่ต่ำกว่าก็อาจจะช่วยทำให้การคุมของน้ำตาลได้ดีขึ้น แต่ก็ขอย้ำว่าปริมาณของข้าวที่รับประทานยังเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญ
แล้วต้องเอาข้าวไปแช่ตู้เย็นไหมครับ
อาจจะมีการที่พูดถึงว่าการแช่ข้าวในตู้เย็นจะทำให้เกิดแป้งที่ทนต่อการย่อย แล้วทำให้ร่างกายเนี่ยย่อยได้ช้าลงนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราบอกเรากินข้าวแล้วเหลือ สามารถจะเก็บข้าวในตู้เย็นแล้วข้าวตู้เย็นนั้นมาอุ่นเพื่อที่จะรับประทาน อาจจะยังมีปริมาณของแป้งที่ทนต่อการย่อยอยู่บ้าง ที่จะช่วยทำให้การขึ้นของน้ำตาลที่ช้าลง ก็สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าก็ไม่ได้มีความจำเป็นว่าหุงข้าวสุกใหม่ๆทุกครั้งจะไม่ต้องเอาข้าวนั้นไปแช่ในตู้เย็นก่อนแล้วค่อยมากินนะคะ เพราะว่าเวลาไปแช่ในตู้เย็นนั้นเองเนี่ยจะทำให้ข้าวนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงใน โมเลกุลบางอย่างนะคะเกิดเป็นแป้งที่ทนต่อการย่อยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมาอุ่นใหม่แป้งที่ทนต่อการย่อยนั้นก็จะลดน้อยลงอาจจะหลงเหลืออยู่บ้างแต่ปริมาณก็อาจจะไม่ได้มากพอที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้มากๆ
หุงด้วยหม้อเดิมได้ แต่ต้องใส่ใจปริมาณให้มากขึ้น
การหุงข้าวที่ให้แค่สุกพอดีโดยที่ใช้น้ำปริมาณเหมาะสมน่าจะเป็นวิธีการที่เหมาะสมที่สุดการบริโภคข้าวในวิถีชีวิตประจำวันของคนเรามักจะต้องทานร่วมกับอาหารประเภทอื่นๆร่วมด้วยอย่างเช่นผักพวกผักต้มน้ำพริกหรือว่าพวกเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำอาหารอื่นๆที่เรากินร่วมกับข้าวนั้นเองจะช่วยในการชะลอการขึ้นของน้ำตาลที่มีความเหมาะสมเนื่องมาจากปริมาณของใยอาหารต่างๆแล้วก็จะทำให้เราได้แร่ธาตุอาหารต่างๆที่มีความเหมาะสมในการที่จะช่วยคุมน้ำตาลให้ดีขึ้นโดยที่อาจจะไม่ต้องคำนึงถึงวิธีการหุงข้าวมากจนเกินไป
แต่สรุปแล้วเรื่องหม้อหุงข้าวลดน้ำตาลนี่เป็นยังไงครับ
หม้อหุงข้าวที่ช่วยลดน้ำตาลนั้นไม่ควรจะแชร์ต่อนะคะเนื่องจากว่าไม่มีกระบวนการใดๆที่จะช่วยทำให้การหุงนั้นจะไปช่วยลดน้ำตาลเนี่ยได้ในข้าวนะคะ
ดูแลสุขภาพได้โดยใส่ใจอาหารทั้งด้านคุณค่าและปริมาณครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วค้นหา at sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์